สวัสดีค่ะทุกคนวันอาทิตย์แล้วนะคะ วันนี้เป็นวันที่สองของงานแล้วนะ ก็ตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายวันอาทิตย์แล้ว แต่วันนี้เราแต่งตัวเข้ากับธีมด้วยนะทำเป็นแบบว่าชุดนักเรียน high school อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะพาไปเดินเล่นอีกสักวันนึงนิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะพยายามไม่ซื้ออะไรเพิ่มแล้วจะทำได้หรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันเนาะก็ต้องมีคนคอยห้าม วันนี้ตอนเช้านะคะ ว่ามีเพื่อนไปช่วยเฝ้าบูธแล้วเราก็จะไปแค่ไปช่วยช่วงบ่ายนะคะ แล้วก็ไปเดินร้านลาอะไรอย่างนี้แล้วก็ซื้ออะไรโดนอะไรมาเดี๋ยวเราจะมาแกะของกันนะคะ ไปดูกันเลย ตอนนี้มีตู้ Sticker มาลงแถวนี้เพียบเลยนะ เราว่าเราก็อยากจะแบบว่าลองถ่ายสักหน่อยแต่ว่าเพื่อนเราเนี่ยเฝ้าบูธอยู่นะ เราก็เลยว่าเราจะไปโซโล่เลยทุกคนแต่ว่าเราจะไปอีกที่หนึ่งที่คนน้อยกว่านะคะ ต้องเป็นคนเหงาขนาดไหนถึงสามารถถ่ายตู้ Sticker คนเดียวได้อะแต่ว่าโซโล่ไปค่ะทุกคนวันนี้ เป็นวันโซโล่ของเราเนาะ ไปกันเลย เดินมาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะเจออีกหลายตู้เลยนะคะ ใน Sticker Land ก็จะมีอยู่ตู้หนึ่งชั้นสองที่เหมือนโคก็มีข้างล่างหนึ่งตู้นะคะ ตรงนี้ดูเหมือนจะไม่มีคิวเลยด้วย สามารถสแกนจ่ายได้ด้วยนะทุกคน แล้วก็ถ่ายออกมาเป็นสไตล์ฟิล์มๆแบบนี้นะคะ ก็น่ารักดีเนาะ เสร็จแล้วทุกคน เราเลือกเป็นฟิลเตอร์ขาวดำเพราะมันเข้ากับกรอบนะ แล้วก็แบบมีหน้าวืดหนึ่งอันด้วย <laughs> ตลกมากเลย อุ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้แล้วเรา Photo Automat อันเนี้ยเหมือนจะคิวน้อยสุดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมา ลองดูกัน ค่ะ ออกมาแล้ว <laughs> ไปโดนมาเรียบร้อยแล้วนะคะสองตู้ <laughs> นี่เลยก็คือจริงๆแล้วอะตอนที่ก่อนจะเข้าไปคิดท่าไว้ create ท่าไว้แบบว่าเยอะแยะมากเลยแต่พอไปถึงปุ๊บตื่นเต้น <laughs> ก็เลย ได้มาแบบหน้านิ่งๆท่าซ้ำๆกันแบบนี้แหละ <laughs> ไม่เป็นไรนะคะไว้คราวหน้านะอยู่กับเพื่อนน่าจะสนุกกว่านะคะอันนี้ขนาดอยู่คนเดียวเขินเขินอะไรไม่รู้เขินกล้อง <laughs> เขินตู้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาไปแต่งนู่นนี่นั่นนะเดี๋ยวไม่รู้จะออกมาเป็นยังไงบ้างหวังว่ามันจะรอดนะทุกคน ก่อนกลับเราได้อีกสักรอบหนึ่งนะคะ เป็นกรอบของคุณไอพีชิวอลอต กรอบเขาน่ารักมากๆเลย แถมได้ Sticker giveaway น้องผีอันนี้ด้วยนะ หมดสิ้นเดือนนี้แล้ว แล้วก็เขามีโปสการ์ดแจกฟรีด้วยเดี๋ยวเราพาไปดู ได้ฟรีเป็นอันนี้นะคะ เลือกได้เลยมีสามลายน่ารักมาก นี่ ตอนนี้เรากำลังต่อคิวอยู่นะ เดินขึ้นมาตู้จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราต่อคิวนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทได้หนึ่ง หนึ่งใบนะ มีเฟรมให้เลือกน่ารักน่ารักเยอะมาก วันนี้เราจะถ่ายเป็นที่ระทึก ที่ระทึก ที่ระลึก <laughs> ถ่ายเป็นที่ระลึกนะ เพราะว่าเรามาออกบูธกับ daddy ค่ะ เรียบร้อยแล้ว น่ารักมาก ได้มาเพิ่มอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นใน planner ของเรานะ น่ารักมากๆเลย สวยเนาะ อืม มาแล้วค่ะ มารับ giveaway หนึ่งอัน ขอบคุณค่ะ น่ารักมากนี่ giveaway ที่เราได้นะทุกคน หมดเขตสิ้นเดือนนี้แล้วเด้อ กลับมาแล้วนะคะ คลิปนี้ก็พาไปถ่าย photobooth กันรัวๆเลยใช่ไหม อืม อันนี้เป็นสมุดที่เราเก็บพวก photo นะคะ เพิ่งจะเอามาเก็บได้ไม่นาน อันนี้จะไม่ใช่รูปถ่ายใช่ไหม มันจะเป็นรูปปริ้นนะคะ ของโฟโตย่านะคะ เพราะว่าเราออกแบบกรอบให้โฟโตย่าด้วย แล้วก็จะมี photobooth นะคะที่เราถ่ายมา ถ้าจำได้มันจะมีคลิปที่เรา เอา photo booth เนี่ยไปแปะใส่สมุด Sticker ใช่ไหม แต่เราก็ค้นพบว่ามันไม่ใช่ photo booth ทุกอันที่มันจะเป็นเนื้อ Sticker นะคะ บางอันก็เป็นแบบรูปธรรมดา เพราะฉะนั้นเราก็เลยเปลี่ยนเอามาเก็บไว้ในนี้หมดเลยค่ะ ตัวเล่มอันนี้เป็นของ Tense นะคะ มันจะมีแบบช่องให้เก็บหลากหลาย เหมาะกับใส่พวก Sticker เพราะว่าเขาจะมีช่องใหญ่แล้วก็มีช่องเล็ก ถ้าเป็นการ์ดเนี่ยมันจะใหญ่ไปสักหน่อยประมาณเนี้ย พวกรูปเนี่ยกำลังดี หรือ Sticker ของ Tense เองก็เหมาะนะคะ ความน่ารักก็คือหน้าปกเขาเป็นซิปล็อกด้วย แต่เล่มนี้ของไม้เก่านิดนึง มันก็เลยแบบเหี่ยวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำรูปกันเนาะ อันนี้เป็นบางส่วนที่ยังเหลือที่ยังไม่ได้เอาไปใช้นะคะ บางอันน่ะไม้เอาขึ้นไปแปะบนโต๊ะเรียบร้อยแล้ว เป็นบอร์ดที่เพิ่งเซตใหม่นะคะ อยู่ตรงข้างๆโต๊ะ แล้วก็จะเอารูป photo booth ที่เราถ่ายน่ะแปะเอาไว้นะ แปะรูปเรารูปเพื่อน แล้วก็จะมีรูปที่เราปริ้นมาที่เป็นของ K-pop ด้วยประมาณนี้ เล่มนี้ก่อนเลยนะคะ จะเป็น planner ของ HAPPY.HEART นะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์ของเราเอง ข้างในเขาจะเป็นปฏิทินแบบนี้ ที่เรามาแนะนำเล่มนี้ก็เพราะว่าเราจะเอาพวก photo booth มาแปะใส่เล่มนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ มีหลายสไตล์หลายแบบมากๆเลยเนี่ย ก็จะเป็นรูปที่เป็น photo booth แล้วก็มีโปสการ์ด แล้วก็ตัวเล่มเนี่ยเขามีปฏิทินให้ด้วย อย่างเดือนหนึ่งเนี่ยมายเอามาใช้จดเพลงที่มายชอบฟังนะคะ หรือชอบเนื้อหา มายก็ไม่ได้เขียนอะไรเยอะนะคะ ส่วนใหญ่จะชอบแปะรูปแปะ Sticker มากกว่า อย่างเช่นอันนี้มายก็เคยเอาไปทำมาแล้วนะคะ จะเป็น photo booth ที่เราถ่ายในคลิปนี้เลยเอามาตกแต่งนะคะ Sticker ก็จะเป็น Sticker ที่ได้มาจากในงาน แล้วก็ของคุณ I Peach You A Lot ด้วย ที่เป็นคนออกแบบกรอบ Sticker อันนี้นะ แล้วก็อันนี้นะคะ ปริ้นรูปที่ไปงาน แล้วก็ของที่ซื้อมาครั้งที่แล้วก็เริ่มเอามาใส่สมุดแล้วเรียบร้อย และสัปดาห์หลังจากงานก็เป็นวันเกิดของเจโฮปพอดีก็เลยมีรูปของเจโฮปด้วยนะคะ รวมทั้งถึงแจยอนด้วย นางคิวนี้ไม่เกี่ยวหรอก <laughs> แต่บินมาด้วยนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแปะสมุดกันนะคะ จากรูป photo booth ที่เราถ่ายมาเนาะ โดยใส่เข้าไปในเล่มนี้นะคะ วิธีใส่เพิ่มกระดาษของเราเนี่ย เราจะหาโปสการ์ดมาหนึ่งแผ่นนะคะ เป็นโปสการ์ดลายที่เราชอบ เหมือนเล่มนี้เนี่ย เขาจะสะสมโปสการ์ดไว้ค่อนข้างเยอะเลย เราใช้ที่เจาะกระดาษของมูจินะ เพราะว่าน้องเป็นลายแบบ น้องเป็นสีแบบคลีนคลีน สีขาวเรียบๆนะ เราอยากจะแปะสองข้างเลยติดกันแบบนี้มันก็เลยต้องแปะแนวนอน เราใช้กระดาษของเทสมาลองนะคะ เราว่ามันได้มูดแบบ high school high school ดีโอเค เราได้ background มาแล้วนะ จะเห็นว่าเวลาที่เราฉีกขึ้นนะ มันจะแบบเป็นขอบสีขาวๆแบบนี้ ซึ่งแบบมันจะสวยกว่าฉีกลงนะคะ อันนี้มีสองขอบให้ดู หรือบางคนอาจจะชอบก็เลือกเอาเลย ถ้าเราสมมติว่าเราฉีกลงเนี่ย กระดาษที่ฉีกจะเป็นอีกสไตล์หนึ่งเนาะ ฉีกขึ้นจะเป็นขอบขาว ลองเล่นดูก็ได้ค่ะ จะเห็นความแตกต่าง แล้วก็รูปอันนี้มันไม่ใช่ Sticker เนอะ เมื่อกี้เราลองแกะดูแล้ว แล้วมันก็แกะไม่ออกนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ masking tape เป็นตัวช่วยละกัน ในการแปะ เพราะว่าเราว่ากระดาษบางทีกาวอย่างเดียวเอาไม่อยู่นะ สำหรับ masking tape ที่เราใช้นะคะ จะมีของ เอ็ม ที Tape นะคะ แล้วก็ของ Princo เกาหลี ถ้าเป็นลายแบบเรารู้ว่าเดี๋ยวเราจะต้องแปะเยอะแน่ๆเลย Sticker เนี่ยเราจะใช้เทปที่เรียบหน่อย แบบจะเป็นสีลายเรียบๆ จะไม่ใช้การ์ตูนแบบเยอะมาก ไม่งั้นมันจะเยอะไป จริงลายเค้กนี่ก็ถือว่าเยอะอยู่สำหรับถ้าจะแปะ Sticker เยอะๆอะไรเงี้ย อ๋อ แล้วก็อีกเทคนิคนึงนะคะ คือการย่นเทป อันนี้ ก็ทำให้ได้อีกมูดหนึ่ง แล้วก็เราใช้ masking tape ตัวใหม่ของ Happy ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นลายใหม่เลยโอเค ต่อไปเดี๋ยวเราจะแต่งกันแล้วนะ Sticker ที่เราใช้มีของหลายแบรนด์นะคะ อันนี้ของ Missy P นะคะจำไม่ผิดใช่ ลายน่ารัก อันนี้จะเป็นสไตล์แบบคนชอบสีสีนะจะชอบนะ เดี๋ยวเราจะทำอีกอันที่เป็นสไตล์แบบสีเรียบๆด้วยค่ะ แล้วก็เราจะใช้แผ่นนี้ของ Collection Happy It Yourself นะ ของ Happy Heart เหมือนกัน เพราะว่าเป็นเหมือน signature ของงานนี้เลยก็ว่าได้ขายดีมาก น้องชื่อ Yummy Heart นะคะ แบบนี้วิธีแกะลายคอนเฟกนะคะ หรือชิ้นที่มันมีรูตรงกลางอันนี้แบบแชร์แชร์เทคนิคกันเนาะ เราจะดึงออกมาแบบนี้ อุ๊ย อันนี้ดึงง่ายมากเลย <laughs> โอเค ไม่ต้องแชร์เทคนิค อ่ะ สมมุตินะคะ อันนี้คือตรงกลางเขาหลุดติดออกมาด้วยใช่ไหม มีเทคนิคอยู่นะคะ วิธีก็คือให้เราไปแปะบนพื้นที่อื่น อย่างเช่น แปะปุ๊บ แล้วเราก็ดึง อีกทีหนึ่ง ดึงส่วนที่เราจะใช้ ตึ๊ด นี่ ไอ้ตรงกลางมันก็จะหลุดออกนะคะ อาจจะมีคนรู้เทคนิคนี้แล้วก็ได้นะ แต่แบบเอามาแชร์แชร์เผื่อกันแบบว่ามันดึงยากจังเลยตรงกลางอะไรเงี้ย โอเค ใช้น้องคอนเฟกแล้วเราก็จะใช้หัวใจกับเพื่อนเรานะคะ เป็นหัวใจสีม่วง เพราะว่าเราเป็นคู่หูอาร์มี่นะ แล้วก็ขอเลือกสีอ่อนๆนะคะ อย่างสีเขียวอันนี้ มันจะได้เห็นชัดๆ เพราะว่า background มันสีฟ้าเนาะ แล้วก็ชมพูจัดหนักไปเลยชุบตรงนี้ละกัน เพราะตรงข้างบนอาจจะมีติดตรงเจาะรูนะคะ อ่ะ อันนี้สีขาวน่าจะได้ เราจะเขียนชื่อนะคะ ติดตรงหัวใจนิดนึงก็เลยขอขยับหน่อยโอเคเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเขียนวันที่กันอีกทีตรงนี้เราชอบเขียนลงบนรูปเลยนะ จะใช้ปากกาของ Sharpie นะคะ เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวเจาะรูอีกนะ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสไตล์แบบ Daddy's Girls มากๆเลย ตัวนี้จะไม่มีกาวนะ ตัว Photo Booth เพราะฉะนั้นเราก็ แต่เราไม่ได้ใช้กาวติดลงบนนี้เลย เราก็คือวางลงไปเลย แล้วก็แปะด้วย masking tape นะคะ กับ Sticker ตกแต่งอื่นๆ ก็คือน้องก็อยู่แล้วประมาณนี้ ใครที่ถ่ายตู้ Sticker แล้วแบบไม่รู้จะเอาไปทำอะไรดีก็เอาไปเก็บใส่สมุดได้นะ ของเรามีแบบเป็นเล่มๆเลย โอเค สไตล์แบบน่ารักน่ารักไปแล้ว เดี๋ยวเราไปลองทำแบบเท่ๆกันบ้าง อีกสไตล์หนึ่งค่ะ สไตล์ที่สองเราจะมาลองทำใส่เล่มนี้กันนะคะ เล่มนี้จะเป็นเล่มที่มาจดเกี่ยวกับงานเนาะ เป็นตารางงาน to do list ในแต่ละวันนะคะ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยมันก็จะเอาไว้ทำเหมือน scrapbook ที่เกี่ยวกับงาน อย่างเช่น อันนี้ก็เป็น คอลเลกชัน วาเลนไทน์นะคะ อ๋อ แล้วก็จะมีของแบบ K-pop ก็เอามาลงข้างหลังอันนี้ด้วยนะ Swatch Tape Swatch Tape หรือ คอลเลกชันไหนที่แบบว่าเราชอบนะคะ แล้วก็จะเอามา จริงๆก็เกือบทุกคอลเลกชันเลยที่เรากำลังแบบทำงานอยู่ตอนช่วงนั้น ก็จะเอามาลงในเล่มนี้ อันนี้ที่เราไปออกร้านครั้งที่แล้วนะคะ ก็จะถ่าย mood and tone ต่างๆ เอามาลงในเล่มนี้ด้วย โอเคค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำหน้านี้กัน เป็นสไตล์นี้นะคะ ชอบมาก เพราะว่าไม่เคยถ่ายแบบขาวดำ แต่ว่ามีความแบบตั้งตัวไม่ทันเหมือนกันนิดหนึ่ง โอเค อันนี้เราก็จะทำแนวเท่ๆนะคะ เลือกก่อน ตอนเริ่มเรามักจะแบบ คัด Sticker ลายที่เราจะเอามาใช้ ตกแต่งนะคะ ให้แบบมันเป็นธีมเดียวกันไปทางเดียวกันอะไรอย่างนี้ อย่างอันนี้เราแบบอยากได้แบบขาวดำขาวดำเท่ๆ แล้วก็จะมีสีนิดหน่อย อาจจะไม่ได้แบบใช้ทั้งหมดที่หยิบออกมาก็ได้นะ ก็อาจจะใช้กระดาษของ Tense คัดมาประมาณนี้ อาจจะเยอะไปสักหน่อยก็จะค่อยๆ ค่อยๆตัดออก ชิ้นนี้น่ารักมากๆเลย แต่ว่าน้องชิ้นใหญ่ <laughs> แปะตรงไหนดีนะ วิอันนี้ก็น่ารัก แต่ปากน้องน่ารักอะ เอาไว้อย่างนี้ละกัน โอเค แล้วเราก็เติมสีไป ตรงสุดท้ายนิดหน่อยค่ะ น่าจะประมาณนี้ เพราะว่าเราไม่อยากได้สีเยอะเกินไป อ๋อ อาจจะมี ตรงนี้นิดนึง อย่างที่บอกว่าใช้ตอนช่วงนี้จะใช้วงกลมแบบนี้เยอะมาก โอเคเสร็จแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นแบบเท่ๆหน่อย เท่ไหมไม่รู้แต่เราพยายามเท่แล้วนะ <laughs> โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะ เราได้สองสไตล์เลยสำหรับเอามาแต่ง Photobooth เดี๋ยวครั้งหน้าจะเริ่มเขียน journal แบบ จริงจังมากขึ้น วันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มไปก่อนนะคะ ยังไงก็ถ้าชอบสไตล์แบบอย่างนี้ก็คอมเมนต์มานะคะว่าชอบแบบพาออกไปเที่ยวข้างนอกหรือว่าชอบนั่งทำสมุดมากกว่ากันก็คอมเมนต์เอาไว้ข้างล่างได้นะคะ หรืออยากให้ทำอะไรเพิ่มก็พิมพ์บอกกันได้เลย เรารออ่านคอมเมนต์อยู่เรื่อยๆเลยนะคะ โอเค วันนี้ประมาณเท่านี้นะ ถ้าสมมติว่าใครแบบเหงาๆเวลานั่งทำการบ้านหรือนั่งทำ planner จด planner ก็เปิดเราเป็นเพื่อนได้นะคะ อยากอยู่เป็นเพื่อนทุกๆคนเลยนะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ